อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
ไปทางนู้น
นี่ครับ
นู่นกันครับ
หยิบอะไรฮะ
หยิบเชือกกระตุกครับ
หยิบเชือกกระตุกอ่าไปแขวนคอ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงมาอันนี้ก็หมายเหมือนประหนึ่งว่า สีคงสีข้าวเกี่ยวข้าวได้แล้วก็จะมา
ครับ มันก็ มันกระตุกเครื่องสีขาวครับ
กระตุกก็แปลว่าสตาร์ทอะนะให้มันติดนะอ่าเวลานี้คือเครื่องต่างๆนี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันแหละ
สตาร์ทให้ติดครับ แล้วก็กระตุกเครื่องสูบน้ำฮะ
อย่างดี อ่าอันนี้ก็ต้องมีการสูบน้ำ
ใช่
ดึง
เครื่องต่างๆเหล่านี้ก็สูบน้ำก็ได้
อันนี้ต้องต้อง
ดึงให้ติด
ให้ติดครับไม่ติดก็ต้องดึงใหม่
ต้องให้ติดครับ สามติดเครื่องเรือฮะ
เครื่องเรือก็มี
ต้องขึ้นไปบนเรือไหมฮะ
ขึ้นมาเรือฮะต้องติดเครื่องเรือครับ
ขึ้นมาเรือเครื่องเรือก็มีขอให้ติด
อ้าวโหมันกระดกดีครับเนี่ย
กระกระตุกให้ติดครับ
ก็ไม่เป็นไรกระดกหรือไม่กระดก
หลุดจากเรือแล้วไปเครื่องรถไถฮะ
ไปรถไถไถพรวนดินต่างๆแต่ว่าต้องเข้าไปในโคลนนี่เลย
เข้าในโคลนครับเดินเข้าในโคลน
ถ้าคุณต้องเข้าไปทางด้านนี้นะครับหลังจากนั้นขึ้นบันได
ขึ้นบันได
ไปเครื่องอะไรครับ
ติดเครื่องไฟฟ้าฮะ
เครื่องไฟฟ้าปั่นไฟ
ปั่นไฟครับ
ให้ไฟติดเมื่อติดเสร็จแล้วนี่สุดท้ายแล้วนี่ปั๊บก็
ครับ เคาะระฆังฮะ
เคาะระฆังปั้งเลิกเลยเอาละเอาละเข้าประจำที่ชื่อดีอยู่แล้วชื่อว่าชัย
ครับ
แม่ชื่อดีจริงๆทุ่งนา โคลนน้ำแท้ๆนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมไปเอาละครับเร็วนะครับลุยเลยให้ของมานะครับมานะครับนี่คือจุดแรกนะครับ โรงสีครับเครื่องสีครับวันนี้ต้องติดให้ได้ครับสตาร์ทติดครับ เอาละครับติดแล้วครับ เอาละครับจุดที่สองแล้วครับมาเครื่องพิน้ำนะครับ เอาละครับ โอ้โหไปเลยนะครับมาเป็นสองจุดเลยนะครับไปเรือนะครับเข้าเรือนะครับขึ้นเรือนะครับเรือโยกเลย เอาละครับจุดที่สามเป็นเรือนะครับเป็นเรือโอ้โหไปแล้วครับเครื่องสีครับลงโคลน เออมานะครับจุดท้ายจุดที่สี่ครับ จุดที่สี่ครับ เอาละครับสุดท้ายนะครับเอาละครับมีแล้วครับขึ้นบันได ในจุดสุดท้ายนะครับเครื่องปั่นไฟเลยนะครับเอาละครับเร็ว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  เอาละครับสุดท้ายแล้วเร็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 วว้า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 วเร็วไปเลยครับปั๊บ ว้าวพอดีเลย โอ้ โอ้โหคือตัวเครื่องสุดท้ายนี่พอปั๊บนี่มือนี่ฟาดระฆังป้องพอดีเลยใช้เวลานี่เหมาะสมเลยทีเดียว นี่เป็นภาพจริงๆที่เกิดขึ้นนะฮะเวลาเราอยู่ตามท้องทุ่งนานะเป็นบ้านนะแล้วก็ใช้เครื่องปั่นแบบนี้ใช้เวลาไปนะครับหนึ่งนาทีกับอีกหนึ่งวินาที
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าอันนี้ไม่ยากเอาละครับทีนี้จะแข่งกันอย่างไรตามจุดต่างๆนี่เหมือนเดิมนะห้าจุดต่างๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ ครับ
เหมือนเดิมของเราประมาณจริงๆก็คือหนึ่งนาทีแหละ
ครับ
ของเขาสักเท่าไหร่ดีครับ
ให้สองคนฮะ
ให้สองคนเลย
ครับ
โอ้ให้ช่วยกันด้วย
เวลาแกให้ฉันเท่าไหร่เวลา
<laughs> นี่ถามญาติโยมก่อน
หนึ่งนาทียี่สิบวิอ่ะ
หนึ่งนาทียี่สิบวิขอกันเองขออีกสักสิบวิได้ไหมเล่า
ได้
โอ้โห คนสุพรรณคนสุพรรณใจดีนาทีครึ่งเลยเอานะครับตกลงนะครับเป็นสองคนนะฮะคุณโหน่งจะเป็นผู้ช่วย
ครับ
คุณเท่งหรือคุณหม่ำอ้าวคุณหม่ำหรือคุณเท่งนะครับ
ครับ
เป็นนาทีครึ่งนะครับได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เอาละซาร่าครับได้หรือไม่ได้ครับ
คิดว่าได้ค่ะ
คิดว่าได้คุณวีครับ
เพลินผมเพศเดียวกับพี่ครับไม่ได้ครับ
<laughs> โอ้ครับ
ได้ค่ะ
ได้โอ้เพศตรงข้ามคุณหม่ำก่อนนะครับคุณโหน่งจะเป็นผู้ช่วยนะฮะจะใช้เขาอย่างไรก็ได้
ผมก่อนนะครับ ครับช่างมันเถอะมันยุบไปหมดแล้ว
พร้อม ไปเอานะครับจุดแรกมานะครับมาแล้ว มาแล้วครับมาเริ่มแล้วลีลาของท้องทุ่งท้องนาบรรยากาศของการร่ายรำจะเกิดอะไรขึ้น หาโลงใส่ยังไม่เจอครับหมุนให้ครบรอบนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เอาแล้วครับเริ่มดึงแล้วครับ <laughs> ดึง ดึง ออกแรงเลยออกแรงเลยไม่ได้ออกแรงเลย เอาแล้วครับหารูไม่เจอครับไม่รู้จะใส่ยังไงครับ เอาหาไม่เจอไม่รู้จะหมุนยังไงครับ
ยังไงอ่ะเนี่ย
เอาแล้วครับช่วยกันจับได้ เครื่องแรกจะผ่านหรือไม่เครื่องแรก ดึงไม่ออกครับ อ้าวได้แล้ว ตีหัวตัวเองเอาแล้วครับผ่านแล้วครับจุดที่สองครับจุดที่สอง ดูแล้วก็จะเป็นยังไง เอาแล้วครับได้นั่งแล้วครับแม่ลีลาเหลือเกิน นี่คือการสตาร์ทเครื่องนะครับ จังหวะประกอบเพลง เอาแล้วครับหล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้วแม่ ยังเอ็นไม่ได้นะครับเชือก เอาละครับดึงแล้วครับจะดึงไม่ไหวไหม เอาละครับดึงไม่ออกเตะเตะเครื่อง โอ้ โลครับดึงไม่ออกครับดึงไม่ออก
ตีเหยียบด้วย
เหยียบไว้ครับโอ้ ดีมากครับผ่านนะครับผ่านนะครับเอาละเสิร์ฟสามตัวเลย เร็วเร็ว พี่ครับครับเขามีห้าเครื่องครับ
ครับ
อันนี้ได้สามเครื่องพอเห็นเรือโยกใหญ่โยกใหญ่เลย
อุตส่าห์รำเป็นกำลังใจ
คุณพ่ออยู่ตลาดหลักทรัพย์คุณแม่ทำกับเจวเวลรี่ไม่เคยทำแบบนี้
เขาแย่ปุ่มเชือกเข้าไปสักสามสี่รอบเขาก็ดึงแล้วอันนี้หาไม่เจอครับแล้วดึงก็ดึงไม่ออกมันต้องใช้แรงพอสมควรเป็นว่าครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็เดือดร้อนคุณเท่งนะครับดูที่ว่าเขาจะทำอย่างไรอยู่ที่จะจับจังหวะได้หรือไม่โอ้โหวางแผนแล้วครับ
ต้องไวต้องเร็วจับนี่มาเฮ้ย
ปั๊บนี่
ตามไปยกธง
ปั๊บนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
พร้อ มไปนี่เอาละครับมาแล้วครับจุดหนึ่งนะครับจะเป็นยังไงบ้างครับดูระบบการพันนะครับออกมาเป็นยังไงหมุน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 แล้วก็หมุนแล้วครับดึงแล้วครับ ไปแล้ว การ อ่าผ่านไปแล้วครับ ผ่านแล้วครับดึงแล้วครับ ดึง อ้าวผ่านแล้วครับผ่านจุดที่สองครับจุดที่สอง เอาละครับอันนี้เป็นเครื่องวิทย์น้ำหมุนแล้วหมุนแล้วครับแล้วก็หมุนดึงแล้วครับ โอ้โห ไปได้แล้วแล้วกันนะครับสามสิบวินาทีเท่านั้นเอง เอาละครับเริ่มจับแล้วครับช่วยแล้วครับกระโดดขึ้นเรือแล้วครับ แล้ว แล้วเอาละครับเรือเรือนะครับ จับเรือนะครับเรือนี่เลยนะครับออกมาแล้วครับหนึ่งหนึ่ง โอ้โหผ่านแล้วครับสามจุดเองสองจุดเองลงครับลงลงแล้ว เร็ว เร็ว เร็วอีกนิดเดียวอันเดียว เยอะอย่าได้เยอะได้เยอะได้เยอะอย่าได้ครับอย่าได้เร็วเร็ว ดันดันดัน เรือขามาแล้ว เร็ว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  เร็ว เร็วเข้าแล้วครับ โอ้
โอ้ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
เปลี่ยนเครื่องหน่อยครับ
ผิดเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องหน่อย
นี่
ฉิวเฉียด
เท่ง ตอนที่มันตีกันน่ะพี่เหมือนเหมือนหมาหนีกระสอบเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ทำไมพี่บากทำเหลือเกิน
กลัว
สายแรกก็ขาด
กลัวมันตี
สายสองหัวหลุดเลย
กลัวมันตีตาเลยหนีหัวซุกหัวซุนเลย
โอ้โหทุกคนวิบากกรรมจริงๆนะสุดท้ายแล้วแม่ตีจนกระทั่งที่จับนี่หลุดกระเด็นขาดไปเลย
เพราะว่าวางแผนกันมาดี
โอ้โหการช่วยเหลือเกื้อกูลดีมากนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะจากความเป็นจริงนะท้องไร่ท้องนาชาวบ้านในชนบทนี่หลายๆคนโอ้โหอากาศดีๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านสามนาคนะคะคุณประสวนพันแตงขอบคุณคุณชัยมะลิเสือค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่คุณชัย ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ